สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่นี้นะครับ คู่ไอ้วีวีกับเอ็มเมนนะครับ มาเบิ่งสิบนัดหลังที่เขาเจอกันนะครับ ทั้งสิบนัดทั้งของทั้งสองทีมนะครับ เอ็มเมนนี่ ชนะวีวีด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็มา วีวีชนะอีก ห้าต่อสามนะครับ แล้วเอ็ม เมน ชนะด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับ แล้วก็วีวีก็มาชนะ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เอ็มเมนก็ มาชนะด้วยสกอร์อีก สามสอง นะครับ แล้วก็มาเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็วีวีก็มาชนะอีก สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับ วีวี ชนะด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่น่าจะเข้าทางเจ้าบ้านนะครับ โดยเอ็มเมนนะครับมากกว่า โอกาสมาแล้วนะครับ ได้เปรียบทุกทาง โอกาสชนะบ่ยากนะครับ เกมนี้ของเอ็มเมนนะครับ ต้องการสามแต้มรักษาอันดับ นะครับ และมีขยับไปอันดับสามนะครับ ด้วยฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับ ชนะสามเกมต่อเนื่องได้เล่นในบ้านนะครับ อาจจะเข้าทางพอสมควรนะครับ แนวลูกยิงสองประตูเป็นอย่างต่ำนะครับ และเป็นเกมเยือนทั้งหมดนะครับ เกมนี้ได้เล่นในบ้านนะครับ น่าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ที่ผ่านมาหาเกม แพ้เกมเดียวนะครับ ให้กับรองจ่าฝูง นะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างวีวีนะครับ อันดับตารางคะแนนเนี่ยเป็นรองพอสมควรนะครับ แพ้มาสามเกมต่อเนื่องนะครับ ในเกมหา ในหาเกมชนะเกมเดียวนะครับ เอาชนะทีมกลาง กลางกลางตารางนี่ บ่ได้เล่นในบ้านนะครับ เกมเยือนก่อนหน้านี้ก็หาเกมมีชนะเกมเดียวนะครับ และอีกสี่เกมถัดมาก็แพ้อย่างเดียวเลยนะครับ มุนเอเละเลยครับ แบบนี้น่าจะลำบากนะครับ โอกาสพลิก คงจะยากครับเกมนี้ของ วีวีครับ ที่ผ่านมาก็มีปัญหาเกมเย้าเยือนจะกดดันตัวเองนะครับแต่ก็น่าจะเอาตัวรอดได้ในเกมนี้นะครับ ด้วยสกอร์ สองหนึ่งเนี่ยครับบ่หลายดอกครับ ฟันธงก็เอ็มเมนครับเจ้าบ้านครับ กดยิงไป สองต่อหนึ่งนี่แหละครับ ยิงบ่หลายดอก เบิ่งแล้วก็ อาจจะวีวีก็อาจจะพลิกชนะก็ได้ครับ เดี๋ยวบ่ฮู้คือกันแหละ ก็เลือกเจ้าบ้านไปก่อนแล้วครับ เอ็มเมนครับ มีผล ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ เกิดเลือกเจ้าบ้านแล้วครับ สองหนึ่งนะครับ ความมั่นใจผมก็ให้เจ็ดเต็มสิบแล้วครับ สำหรับ ไปมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องใหม่ของบุญหลายสายสูงนะครับ ขอบคุณครับ